เอง ครับก็น้องเขาจัดการเรื่องรถเอง
รถเพิ่งออกด้วยใช่ไหม
4 วัน
4 วัน
ครับ
เงินดาวน์เท่าไหร่พี่
130,000
130,000ใช่ไหม
ครับ
เอาพี่สร้างให้วิยะเองนะ
เออวีซ่า
ครับ
รถมันใหม่ด้วย4 วันเองครับ
อืม
มันสมเหตุสมผลครับ
ต้องการเงินดาวน์อย่างเดียวพี่
ต้องการเงินดาวน์อย่างเดียว
130,000นะ
130,000หรือจะให้พี่เอาค่ารักษาพยาบาลจากบริษัทน้องด้วย ที่บริษัทพี่มีประกันหมู่อยู่ ไม่รบกวนดีกว่า
ครับพี่เดี๋ยวผมเสนอให้พี่
เดี๋ยวเจ็บหนัก ครับ
มันซ่อมเกินแสนอยู่แล้วแหละ
ครับ
ไอ้ตัวนี้เนี่ย
เพราะรถมันใหม่รุ่นใหม่
เกินอยู่แล้วครับ ก็
แอร์แบ็กก็ลูกหนึ่งก็สองลูกก็แสนกว่าแล้ว
แอร์แบ็กสองลูก แสนแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวผม รายงานให้
ครับดูหน้าน้องเขาแล้วกัน
ได้ครับ
ครับนี่มันอุบัติเหตุไม่มีใครอันนี้
ครับ
นะครับพี่เบิกของบริษัทอื่นได้
ครับพี่
ครับ
ผมจะเสนอให้ว่าพี่ เสนอขอ คืน เงินดาวน์และให้ซากวิยะจัดการ
จะลงเป็นข้ออีกข้อไหมหรือว่าไม่ต้องลง
อันนี้ไม่ต้องลงก็ได้ครับเดี๋ยวผมกลับไปผมคีย์รายงานแล้วเสนอบริษัทให้
ไม่ต้องลงนะ เดี๋ยว
อ้าวแล้วถ้าเกิดอย่างนี้แล้วภาระผูกพันกับบริษัทนะ
อะไรครับ
ภาระผูกพันกับบริษัทโตต้าเหรอคือเราให้รถไปเลยนะ
อ๋อ ทาง ทางรถไปเลย
ไม่เขาก็
ครับ
ครับเขาไปจัดการเอง
ให้รถ
ใช่ครับ
เข้าไปก็ต้องตี
ครับ
เพราะรถมันใหม่อ่ะ4
ไอ้
วันเอง มันเป็นอย่างเงี้ยคือทางเราไม่เอารถแล้ว4 วันเองนะครับ
ครับ
ก็ ให้รถไปแล้วขอดาวคืนนะครับแค่นั้นนะครับ
ผมก็จะต้องดาวน์รถใหม่ให้พนักงานผมเหมือนเดิม
ก็
ตอน
ครับ
คือเขาจะเอาเงินตรงนี้ไปดาวคันใหม่ให้
นี้คุณก็เอารถไปเลย
ครับ
พนักงานเมื่อใช้งาน
ครับ
ก็คล้ายๆเหมือน คืนทุนประกันนั่นแหละครับ
ครับ
แต่ส่วนที่เหลือก็ตัด คืนไฟแนนซ์ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ครับส่วนที่
ถ้างั้นเข้าเนื้อถ้าเกิดส่วนที่เหลือตัดคืน
ต้องตัดคืนไฟแนนซ์
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไปนั้นเข้า
นะครับ
ครับ
ในส่วนของไฟแนนซ์เขาไปจัดการเอง ทางบริษัทประกันจัดการเองนะครับแค่คืนทุนประกันแค่คืน เงินดาวน์ให้เราแค่นั้นเอง นะครับ
ต้องเคลียร์นะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดมันมีภาระเช่าซื้ออยู่ไง
ครับ แค่ค่ารักษาพยาบาลก็มากกว่า
ครับ
อันนี้แล้วนะครับแต่ผมเบิกบริษัทอื่นได้
ครับ
นะครับ คือแบ่งๆกันรับภาระไป
ก็ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้อะไรนะคือรถมัน 4 วันเองครับ
ครับ ก็เนี่ยพี่เขาดีอ่ะเนี่ยคุยพี่เขาดีอ่ะก็ดี
รถ4 วันเอง
ผมก็ไม่โยนให้บริษัทคุณอย่างเดียว
ครับพี่
นะครับ
ครับ
ไม่งั้น ผมก็ต้องเล่นอย่างอื่นอีก ถือว่าแฟร์ๆกันเพราะว่าไม่มีใครตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
อืม อืม
ครับผมว่าเด็กไม่ตายก็
พี่เขาดีมากเลย
ครับไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วเพราะว่ามันสี่วันจริงต้องเห็นใจเนาะ
บุญละบุญของน้องเขาด้วยไม่ต้องติดคุก นะครับ
ถ้าใหม่ก็ต้องไม่เอา
ถ้าเจอวันนั้นผมก็ต้องให้พี่แล้วขังก่อนแน่นอน
รถใหม่
ผมถึงให้ ทางพัทยาทางแหลมฉบังมาตามรถ
เจ้าที่
คือถ้าจอดลงช่วยเหลือลงอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ผมแฟร์อยู่แล้วไม่มีใครตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
อย่าหนีพี่ลองมาช่วยดีที่สุดรถมีประกัน
ผมก็ยังไม่เคยเจอแบบ เหตุการณ์อย่างนี้ครับแต่ขับรถมา กลัวทำตัวไม่ถูก
ด้วยความตกใจเนาะเห็นมันเยอะด้วยใช่ไหมไม่รู้ว่าเป็นยังไงเท่าไหร่
ครับมันหลายคันด้วย
ไปก่อนแล้วเงี้ยพอไปก่อนปุ๊บเนี่ยบริษัทเดือดร้อนแล้ว
มันปัญหามันตามมาทีหลัง
ครับ
นี่ยังคิดอยู่ <laughs> ถ้าไม่มานี่นะติดต่อถ้าไม่มานี่นะโอ้โห
ผมก็ต้องตามรถพี่อยู่ไหนผมก็ต้องตาม
ครับ
ครับ
ผมก็คงต้องหาถ้าเขาไม่มาก็ต้องหารถตัวเองแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมค่อยชี้ไปก่อนนะ
ครับ
ส่งค่อยชี้ไปก่อน